สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Song3672 นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย จะมารายงานสถานการณ์ COVID19 ประจำวันที่ 25 พฤษภาคม 2563 นะครับ ข้อมูลล่าสุดก็คือเมื่อตอน 11:38 น.นะครับ วันนี้ติดเชื้อสะสม 3,042 นะครับ เพิ่มขึ้นมา 2 นะครับ หายแล้วกลับบ้านแล้วนะครับ 2,928 นะครับ ออกไป 7 เพิ่มขึ้นมา 7 นะครับ รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 57 แล้วก็เสียชีวิตเพิ่มขึ้นมา 1 นะครับ ข้อมูลทั่วไปนะครับ อายุน้อยที่สุดนะครับที่ติดตรวจพบนะครับก็คือ 1 เดือน อายุมากที่สุดคือ 9.7 ปีนะครับ อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 37 ปีนะครับ สำหรับการพบผู้ป่วยใหม่ตอนนี้ก็จะน้อยๆลงนะ โอ้พบในเพศชายมากกว่าเพศหญิงนะครับ โอเค ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกับ Song3672 ได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ